สวัสดีค่ะชาวราศีมิถุนทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมิถุนประจำเดือนเมษายนกันนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีมิถุนจะได้ไพ่ใบแรกว่าอะไรนะคะ ได้ Four of Cups Four of Swords นะคะ ขออภัยนะคะ Four of Swords สี่ดาบ นะคะ แล้วก็ The Fool Five of Wands Six of Swords The Wheel of Fortune นะคะ ในตรงนี้เนาะ แล้วเรามาดูใจของเขากันนะคะ ว่าใจของเขานั้นได้อะไรกันบ้างนะ ในตรงนี้เนาะ Two of Wands Queen of Cups High Priestess The Sun Five of Swords นะคะ ในตรงนี้เนาะ ก็คือว่า ชาวราศีมิถุนบางเคสในบางกรณีในบางท่านนะคะ คือในดวงตอนนี้นะคะ ดูเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะดูหยุดนิ่ง แล้วก็มีปัญหานะคะ ในตรงนี้เนาะ ดูเหมือนกับว่าคุณเองคุณอยากจะหยุดนิ่ง อยากจะหยุดพัก อยากจะทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นไปในทิศทางที่ free yourself คือปลดปล่อยนั่นเองเนาะในตรงนี้นะ แล้วคุณก็พยายามที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคลี่คลาย นิ่งได้นิ่งนะคะ ไม่พูดได้ก็ไม่พูดนะคะ เพื่อที่จะให้สถานการณ์เหล่านี้ปรับเปลี่ยนทิศทางไปในทิศทางที่ดีนั่นเองเนาะ ส่วนตัวเขาเองนั้นก็ภาวนาขอพร ภาวนาให้สถานการณ์นี้ดีขึ้น นะคะ เพราะว่าคุณเองคุณอาจจะมีเหตุการณ์ในบางเหตุการณ์ที่ ไม่พึงพอใจกันนะคะ แต่ในณที่นี้นะคะ ดูสถานการณ์ของคุณและเขาแล้ว คือ ไม่ใช่เหตุการณ์ที่ร้ายแรง อาจจะมีความรู้สึกที่ไม่ตรงกัน เท่านั้นเองนะคะ มีความขัดแย้งในความรู้สึกในความต้องการที่ไม่ตรงกัน คุณและเขาก็เหมือนกับงอนกันไปนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่ามุมใคร มุมคุณ มุมเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ต่างคนต่างอยู่มุมของกันและกัน ในตรงนี้ จะไม่พูดกันสักระยะหนึ่งนะคะ แต่ว่าเขาเองเขาก็ขอพร อยากจะให้คุณนั้นไปขอคืนดีเขา ส่วนคุณเองก็อยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ อยู่ในมุมของคุณนะคะ ในตรงนี้เนาะ ส่วนเขาเองเขาก็อยู่ในมุมของเขา แต่ว่าภายนอกอยู่ดูเหมือนกับว่าไม่สนไม่แคร์ ดูเหมือนกับว่าไม่ได้สนใจอะไรแล้ว แล้วก็ ไม่มีปฏิกิริยาที่อยากจะมาง้ออะไรคุณ แต่ว่าในใจของเขาแล้วคืออยากจะง้อ อยากจะให้คุณนั้นไปคุยกับเขานะคะ คือประมาณว่าอยากจะคุยกับคุณ แต่อยากจะให้คุณนั้นไปง้อเขาก่อนนะคะ เขาก็เลยพยายามที่จะทำตัวให้เป็นแบบในรูปแบบที่ว่าไม่ง้อไม่สนไม่แคร์อะไรตรงนี้เนาะ พูดง่ายๆว่าเขาเองเขาเห็นคุณหยิ่งเขาก็หยิ่งตามนะคะ ประมาณนี้เนาะ Three of Arrow นะคะ แล้วก็ Wood ว่า The Wood ว่าแล้วก็ The Shaman Ace of Swords อ้าว แล้วออกว้าวแล้วก็ Ace of Wands Six of Swords แล้วก็ The Fall in Love แล้วก็ Three of Bowl Queen of Wands นะคะ ในตรงนี้เนาะ ถึงแม้ว่าจะมีความท้อ ความเหน็ด ความเหนื่อย และความกังวลใจ มีความเจ็บปวดใจ มีความเหมือนกับ มีความโกรธ มีความที่แบบว่า ไม่พึงพอใจกันอยู่ในตรงนี้นะคะ แต่ คือต่างคนต่างต่อสู้ซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยค่ะ คือต่างคนต่างก็ไม่ยอมกันนะคะ แต่ว่าคุณกับเขาก็รู้ดีนะคะว่า จุดตรงกลาง ที่เรียกว่าความมั่นคงนั้นยังคงมีอยู่นะคะ คือ อย่างน้อยๆ คุณเองคุณก็รู้ดีว่าสักวันหนึ่งก็จะได้มีการกลับมา มีการคืนดีกันนั่นเองนะ ในตรงนี้นะคะ แต่ว่ายังไงเสีย คุณเองก็ต้องการให้เขามาง้อ เขาเองเขาก็ต้องการให้คุณนั้นมาง้อ เพราะฉะนั้น ในตรงนี้ ไพ่ตรงนี้บ่งบอกถึง เขาเรียกว่า เดี๋ยวสักครู่นะคะ คือเขาเรียกว่าผลประโยชน์เนาะ เขาเรียกว่าผลประโยชน์ คุณอาจจะมีของขวัญไป เพื่อที่จะไปขอคืนดีหรือไปขอโทษ ไปง้อเขานั่นเองนะคะ หรือว่าเขาอาจจะมีของมาง้อคุณ อะไรตรงนี้นะคะ คือ จะมีสิ่งของ จะมี พฤติกรรม พฤติการในแง่มุมของเขานะคะ มีวิถีทาง ของเขานะคะ เพื่อที่จะให้รักครั้งนี้ กลับมา เป็นของเขาแล้วก็มีความสุข หรือ ถ้างอนกันอยู่ก็คือว่าก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ ยิ้มกันได้ หัวเราะกันได้ โดยที่ไม่ได้โกรธเคืองอะไรกันแล้ว ก็คือกลับมาคืนดีกันนั่นเองนะคะ แล้วก็เขาจะมาในรูปแบบที่คุณไม่คาดคิด ว่าจะเป็นแบบนี้ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะมาในรูปแบบที่ ชาญฉลาดพอสมควรนะคะ เขาจะ ปรับเปลี่ยนพลิกแพลงคือจากที่คุณโกรธๆอยู่อาจจะทำให้ คุณอาจจะโกรธๆอยู่ทำหน้าบึ้งอยู่อาจจะขรึมเคร่งเครียดอยู่เขาอาจจะมีมุกตลกอะไรทำให้คุณขำและคุณก็คืนดีกับเขาโดยที่เขา ไม่จำเป็นต้องทำอะไรส่วนคุณเองคุณก็ไม่ได้รู้ตัวว่าเอ๊ะฉันคืนดีกันแล้วเหรออะไรประมาณนี้นะคะอยู่ๆก็เผลอหัวเราะออกไปแล้วก็คืนดีกันเฉยเลยอะไรประมาณนี้นะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่น่ารักแล้วก็ตลกดีนะคะแล้วเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่โซแห่งจิตวิญญาณนั้นจะบอกอะไรกับคุณนะคะ Journey ไม่ใช่ เป็น Joy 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 ไพ่ Joy นะคะก็จะมีความสุขเข้ามาร่วม มีความสุขเข้ามาร่วมในการที่จะมาเยียวยามารักษาให้ครอบครัวนี้ยังคงเป็นครอบครัวกันอยู่แล้วก็จะเกิดการปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็จะมีการขยับขยายหรือพัฒนาในบางสิ่งบางอย่างในบางสัดส่วนของครอบครัวอย่างเช่นที่ว่า เราอาจจะเรียกร้องอะไรกันจนเรางอนกันไปเราโกรธกันไปนะคะ แล้วในครั้งนี้เรามาคืนดีกันเราอาจจะมีข้อเสนอในการที่ พูดคุยกันประมาณว่า ครั้งนี้นะเราทำแบบนี้เราจะดีนะหรือไม่ก็แบบว่า อาจจะมองเห็นในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปหรือในรูปแบบที่ ใหม่ๆที่ไม่เคยทำอะไรร่วมกัน หลังจากที่เราคืนดีกันเรามีความสุขร่วมกันแล้วเราอาจจะมอง เส้นทางใหม่ๆร่วมกันในการที่จะดำเนินและปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลง ให้เราทั้งคู่หรือคนทั้งคู่ ให้ครอบครัวของเราทั้งหมดเนี่ย เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะแล้วก็ถ้าใครมีธุรกิจส่วนตัว มีเกณฑ์การที่จะร่วมมือกันแล้วก็ขยับขยายธุรกิจกันก็ได้นะคะในตรงนี้เนาะ เป็นการพัฒนาเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็พากันไปฮันนีมูนนะ พากันไปฮันนีมูนพากันไปสู่โลกใหม่ไปบรรยากาศใหม่ๆเนาะนี่นะคะที่ทักกันไว้นะคะว่าถ้าใครมีธุรกิจส่วนตัวอาจจะ มีเกณฑ์การพัฒนาไปในทิศทางที่ดี ขยับขยายไปไพ่ใบนี้ก็ขึ้นมาย้ำอีกนะคะว่า Finance and Career ก็คือเกี่ยวกับการเงิน การพัฒนาการเงินนะคะหรือไม่บางคนบางท่านนะคะอาจจะมีการขยับขยายธุรกิจอย่างที่ว่านะคะไปสู่ต่างแดนต่างเมืองต่างประเทศอะไรก็ได้นะเพื่อที่จะได้ ปรับเปลี่ยนค่าของเงินของที่ตนมีอยู่ให้เพิ่มมากขึ้น คือพูดง่ายๆว่าเพิ่มมูลค่าของทรัพย์สินหรือเงินทองนะคะ แล้วก็จะได้พบปะสังสรรค์กับผู้คนจำนวนมากนะคะ ในตรงนี้นะคะ ทั้งความรักความสัมพันธ์ แล้วก็การเงินการงานการทุกสิ่งทุกอย่าง คือความรักดีชีวิตเปลี่ยนนะคะ ในตรงนี้เนาะ แล้วก็ Stay optimistic นะคะ จงพึงพอใจในสิ่งที่เป็น จงพึงพอใจในสิ่งที่ตนเองมี นั่นเองนะคะ คือพึงพอใจในสิ่งที่ตนเองมี ก็หมายความว่าถ้าใครพึงพอใจในความรักในครั้งนี้ พึงพอใจในรูปแบบในสถานการณ์ที่ตนเองมี ก็จะทำให้ความพึงพอใจนั้นขยับขยายขึ้นไปอีกได้นะคะ คือในเมื่อเราพึงพอใจแค่นี้แล้ว เราพอใจแค่นี้ สิ่งที่เราพึงพอใจนั้นจะทำให้เรามีความสุข และความสุขนั้นจะทำให้เราอยากที่จะทำอะไรอะไรที่ต่อยอดไปอีกได้อีกไกลนะคะ เพราะคนที่มีความสุขเท่านั้นจะประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่าคนที่เป็นทุกข์ หรืออมทุกข์จมปากอยู่กับจุดเดิมๆนะคะ ในตรงนี้นะ เพราะคนมีความสุขนั้นจะมีไอเดียและความคิดที่สร้างสรรค์ที่ดีนะคะ จงมีความสุขเข้าไว้เนาะ ในตรงนี้นะ อย่าอมทุกข์ อย่าให้ความทุกข์เข้ามามีบทบาทในชีวิตของคุณนะคะ Unrequited Love นะคะ ดูเหมือนกับว่าความรักในครั้งนี้ดูเหมือนกับว่าจะไม่สมหวัง ก็คือว่าคุณอาจจะคาดหวังอะไรที่สูงไว้ คุณอาจจะไม่ได้ในสิ่งที่สูงตรงนั้น แต่คุณอาจจะได้ในระดับที่ปานกลาง คือคุณได้อะค่ะ ได้มา แต่คุณเหมือนกับ ถ้าพูดในทำนองที่เขาพูดกันก็คือว่าได้คืบจะเอาศอกอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่คุณไม่สมหวังนะ ตรงนี้นะ ไม่ใช่ว่าความรักของคุณไม่ดีนะ ความรักของคุณเป็นเพียงแค่พ่อแง่แม่งอนเฉยๆ เป็นลิ้นกับฟันเท่านั้นนะคะ แต่สิ่งที่คุณอยากได้เนี่ย คุณอยากได้มากกว่านี้ คุณจึงไม่สมหวังในสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนานั่นเองนะ ค่ะ และในความรักในครั้งนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้สูงนะ ถึงแม้ว่าคุณจะคาดหวังสูง แต่คุณไม่สมหวัง ไม่สำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ตรงนั้นก็จริง แต่ยังไงแล้วคุณก็จะมีความสุขในตรงนี้ ยังไงวันนี้ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ